ตอนนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการบิดเบือนระหว่างกระบวนการตรวจสอบความปลอดภัยทางถนน โดยณขณะนี้เนี่ยกระทรวงคมนาคมของญี่ปุ่นเนี่ยพบปัญหาความปลอดภัยในห้ารถยนต์ชื่อดังนะครับ โตโยต้า มาสด้า ฮอนด้า ซูซูกิ และยามาฮ่าครับ โดยสั่งให้ระงับการขายและก็ส่งมอบรถยนต์ หก รุ่นที่พบปัญหาทันทีครับ ซึ่งทาง โตโยต้า ครับประกาศว่าได้หยุดการจัดส่งและจำหน่ายรถยนต์ในประเทศนะครับ ได้แก่ Corolla Fielder Corolla เอ็กซ์ ซี โอ Yaris Cross โดยกล่าวว่าการสมัครขอใบรับรองรุ่นเหล่านี้เนี่ยข้อมูลไม่เพียงพอในการทดสอบการป้องกันคนเดินเท้าและผู้โดยสารครับ โดยทางผู้บริหาร โตโยต้า ครับ ออกมาขอโทษอย่างจริงใจต่อลูกค้า ผู้ชื่นชอบรถยนต์ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย อากิโอะ โตโยดะ ประธานบริษัท โตโยต้า เนี่ยได้กล่าวนะครับในการแถลงข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา